โอเคครบแล้วเนาะ
โหมดอะไรครับ บาสหรือ cargo หรือ
ลาสครับ
บาส
cargo ครับนี่เรามี 6v6 เนาะ
cargo ได้มั้ง
cargo นะ ใครเป็นคน search กับผมคนหนึ่งอ่ะใครเป็นคน
คุณเปเล่กดเลย
โอเค 1 2 3กดเลยนะ
รับเลยคุณเอก กดแล้วรับแล้ว
เจอไหมโอเคเจอ
เจอ
ผมนัดข้างบนก่อน
Buddy left your channel.
ใครมันเกินมาคน
คิวเบอร์
อ๋อเขาย้ายขึ้นไปเทสบนแล้วครับ
เอ๊ะ cargo นี่มันเล่นกี่คนนะทีมหนึ่ง
หกคนครับ
6ต่อ
66 ครับ
10 ห้องนี้ได้12ครับ
ทีมเราเอาไงดีครับกันกี่คนไปยึดไปบุกกี่คน
ผมบวกคุณเก่ง
บุก
ครับผมเข้าก็ได้
บุกสองใช่ไหม
บุก3กัน3ครับ
โอเคครับเดี๋ยว
เอ้ยแต่มันต้องมาเป็นตี้เนาะไม่รู้อ่ะ
ให้ผมกันแล้วกันเดี๋ยวผมเอาสแกนมาให้
พวกมีใครบ้างครับ
เดี๋ยวผมกันช่วยแล้วกัน
สองสอง อย่างละสามใช่ไหมฮะ
อย่างละสามครับ
งั้นเดี๋ยวผมกันก่อนแล้วกันเพราะโหมดที่ผมไม่เคยเล่น
ใครยังไม่มี partner คนหนึ่ง
ผมยังไม่มีครับ
ใครครับ
ผมด้วยฮะ
โอเคเดี๋ยวผมชวน
คุณรักมี partner ยัง
นี่แล้วครับ
คุณเจเหรอครับ
เอ้ยเอ้ยยังผมยัง
ยังนะ
ปิด
อ้าว
เข้ามาแล้วครับ
เอาไงดี ฮะ
ตอนนี้ผมคู่กับคุณเข้มอยู่
โอเค เข้ามาเลยใช่ไหม
เฮ้ยต้องเข้าเกมแล้วนี่หว่า
ต้องเข้าเกมแล้วครับด่วนเลย
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กำลังกด โอ้ย
บ้านเรายัง ฐานเรายังปลอดภัย สแกนแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว ไอ้ยมันดักเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ทันได้ดู
โอ้ยโดนระเบิดคืน
ทางขวาของฐานเราอ่ะเห็นอยู่สองตัวไม่มอง มองแล้ว
โอ้ยข้างนอก
เออมาส่งแล้วเรียบร้อย
ขวามาฮะ
นี่เขาบุกมากันไม่ถึงแล้วเนี่ย
ขวามาขวามา
เอ๋
ขวาป่ะเห็นใช่ป่ะ
ใช่ใช่
สแกนให้ พอดี
<laughs> หลงทางมันไม่เคยเล่น โอเคกลับแล้ว
โหเจอแต่ระเบิด
รั่วแล้วครับผมทำรั่วแล้ว
เอ้ย
อย่ากันข้างในครับ ออกไปกันข้างนอกครับ
โอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วมาแล้ว
รั่วแล้วครับมันกำลังเข้า
หืม
การตรงทางเข้าอะครับมีสองทางอะ
โอเคฮะเห็นแล้ว
หึ โดนแล้ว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 ฝั่งไหนมาฝั่งไหน
นู่นนะครับฝั่งซ้าย
เร็ว return
ไม่ทันละ
อ้าว โดนแล้ว
โดนทางไหนอะ
อ๋อทิ้งระเบิดไว้ลูกหนึ่ง
โอ้ย
อ้า โดนเลย
รั่วแล้วครับขวารั่ว ถ้าเขาไม่วิ่งโดนระเบิดนะก็รอดรั่ว
อือหือตรงกลางครับตรงกลางประตูกลางกำลังวิ่งไปซ้าย
เข้าไปแล้วนี่หว่า
เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วว่า
อ่า ข้างหลังอีก
โอ้โหโดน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 โดไปแล้ว โอ้โห
รั่วของแท้ โอ้มันต้องออกมาใช่ต้องออกมา
Return ครับ return return กดคนหนึ่งกด return หน่อย
ไปเข้าไปเลย
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกดให้ก็ได้
แต่ผมดูให้ผมดูทางเข้าอยู่
Our cargo box is returned.
โอ้ยเจอแต่ระเบิด โอ้ย ด้านยานมีลิเนียมครับ มาแล้วสองอ่ะ
ได้ยานขวา
เลยครับพี่มากมาก
อ่ะเดี๋ยวผมการให้ไปเลยไปเลย
เออใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เอ
Cargo is captured and secure.
ระวังนะเขาอาจจะมีหมดอ่ะ
โอ้โหคุณ Game หลุดเข้ามาครับโอเคตายแล้วเรียบร้อย
โอ้โหข้างหลัง ตามหลังมาแล้ว
ขวาสี่ตัว
ไปครับไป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 
ออกไปกันให้ผมหน่อย
ได้ได้ฮะกำลังกลับ ทางขวาหนึ่งกำลังวิ่ง
We've captured the cargo.
Yes
เลาะน้ำแข็งมา
โอเคครับ
Well done.
ทำไมมีคราวนี้มีแต่ไปทางขวาจัง <laughs> ดีแล้ว
โอ้ย อยู่ด้านซ้ายกันอ่ะ
มันสแกนจะหมดแล้ว
ซ้ายฮะซ้ายซ้ายหนึ่งตัว ขวาหนึ่งกลางหนึ่ง ซ้ายมาหนึ่งฮะ
Stormtroopers returned their cargo. Capture it.
ทำไมมันสแกนไม่ติดวะเมื่อกี้
โอ้แหลกตรงกลางมาหนึ่งตัวครับ
ตรงกลาง
หน้าจอสั่น
โอ้โห อื้อหือซ้ายหลุดครับซ้ายหลุดคุณ Game เข้ามาแล้ว
ซ้ายหลุดครับกำลังตามเห็นแล้วกำลังตามไป เฮ้ย
เดี๋ยว
ซ้ายซ้ายซ้ายตายยังฮะ ที่หลุดเข้าไป
ยังครับ
ไปขวาไปขวาครับไปขวาออกขวาออกขวา
โอเคเห็นละ
วิ่งผมเยอะ
เป้าเป้า
ผมไม่มีสแกนแล้วนะ
เออได้ไหมครับได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอ้ย
ได้เลยครับ
return
มีอีกตัวครับซ้อนมาเนี่ย
กด return กด return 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 อุ้ย ชิบหาย
Escort โอเคคุ้มกันอยู่ฮะ
มีครับมีครับ
โดนโดนโดนโดไปแล้วครับ เอ้ย ยังอยู่ในฐานเราอยู่ครับ
Cargo is captured and
วน วงกลับเข้ามาครับวนกลับเข้ามา
ข้างหลังครับข้างหลังเก็บ
ครับข้างหลัง
Return ด่วน
โอ้โหโดนละโดนละ
โอเค return แล้วครับ หลุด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 ยังหลุดอยู่
Return return
return return ไปแล้วครับ return ไปแล้ว
อ่ะสแกนละสแกนละ
ส่งมาให้
เฮ้ย โดนโดอีกแล้วเหรอครับ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย คนไม่ใช่ฝั่งซ้าย โอ้อ้อมไปไกลเลย
They have returned their cargo.
โอ้โหกักเพียบ
แล้ว
อืม โดนจนได้
โหระเบิดลอยมาเลย
ไปเลยไปเลย
อะไรวะยิงระเบิดมั่วๆไป
ซ้ายซ้ายตรงกลางตรงกลาง
ออกมาแล้วครับขยะ ไปไปไป
ตามคนถือไปเลย
เออขวาหลุดเข้ามาเออซ้ายสิ ซ้ายหลุดเข้ามาหนึ่งครับ
We've delivered the cargo, safe and sound.
โอเค
คุณเอกเข้ามาแล้ว งักงัก
โอ้ซ้ายมาหนึ่งฮะคุณเจมาซ้ายละเข้าหนึ่ง
เออคุณเอก
ไป
โดนลุมครับโดนลุม ซ้ายเราเนี่ยโดนลุมแล้ว
Thermal ไปสักลูกหน่อย คุณ Game ตายคนเดียวครับคุณเอกรอด
เฮ้ย
Imperial forces returned their cargo.
ช้ากัน
เอาโดนเหรอ
หลังกำแพงครับ
คุณเอกถืออยู่ครับ ออกซ้ายขวา โอเคเห็นแล้วครับ
ผมตามล่าเขาอยู่
คนร้ายชิวข้าง
นี่ชิวเขาเปิดชิวแล้ว
โล่เลยครับ โอ้ย
โอ้ยโดนยิงก่อน
เฮ้
User left your channel.
ตายมากกว่าเพื่อนเลย
User joined your channel.
โอ้โห บูแหลกกินคุณรัก
User left your channel. User joined your channel. Buddy joined your channel.
ครับตอนนี้มีครบ13 คนแล้ว
เอาไงไปถล่ม